เอาละครับวันนี้ มาร่วมทำ ปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในวงการฟุตบอลนักเรียนกันเถอะครับ คุณผู้ชมอยู่กับพวกเรานะครับ ช่อง 7 HD ช่อง 7 HD Sport อยู่กับ ทุกๆคนอยู่กับน้องๆ อยู่กับ โอ้โหทุกอย่างมันหยุดหมุนไปหมดเลยนะครับวันนี้อยู่กับแอดอาร์ตสุริยะศรีรักษาและแอดเอกพัชนพเสานานนท์ในการบรรยายจนจบการแข่งขัน บุคลากร ของช่อง 7 ทุกคนวันนี้อยู่ที่สนามนี้หมด นะครับ
ใช่ครับ
เราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นตัวแทนในการที่จะถ่ายทอดความสุขนี้ ภาพความประทับใจนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ เพื่อเป็นประวัติศาสตร์ให้กับน้องๆและทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ 7HD นำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศครับ 2 ทีมที่ดีสุดของวันนี้กำลังจะลงสนามครับโรงเรียนหมอนทองวิทยาจะเจอกับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทรอบชิงชนะเลิศครับ
นี่คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท และนี่คือโรงเรียนหมอนทองวิทยา
อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐครับ
ชัยนาทเป็นอาจารย์อนุสรณ์ปานสันเทียครับเฮดโค้ชผู้ฝึกสอนนี่ครับอาจารย์อนุสรณ์
ศิษย์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับและเคยนำลูกทีมครับ
ทั้งคู่เลยนะครับ นี่คือซุปเปอร์สตาร์ของพวกเขาครับ
พา
มาแรงจริงๆวรากรช่างเขียนดีครับเช่นเดียวกับคนนี้ครับไม่น้อยหน้าพยัคฆ์ศรีพนมกัปตันทีม ไปดู7ผู้เล่นครับของทางด้านโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับหมายเลข1ณภัทรทัศวายครับหมายเลข2นพดลเรียบร้อยหมายเลข6วรากรช่างเขียนดีหมายเลข8กัปตันทีมสุทธิพงษ์และเลข
ดู
หมายเลข10อัศนีภูสุดสูงครับหมายเลข13ณัฐวุฒิทองกรุ่น หอมกรุ่นนะครับและหมายเลข14ปณิวัฒน์พงษ์บุญยพัฒน์ครับ
ส่วนผู้เล่นของทางอบจ.ชัยนาทครับหมายเลข1ณัฐวัฒน์กมลวิบูลย์ผู้รักษาประตูครับหมายเลข2อดิเทพสมชื่อครับหมายเลข3ปราณชนกวังคีรีครับหมายเลข5ธีรเทพทองคำหมายเลข7พงศพัฒน์สุขเกษมหมายเลข9เมธาการุณวงศ์และหมายเลข10พยัคฆ์ศรีพนม
5 4 3 2 1 Let's go!
เกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับที่นี่สนามศุภชลาศัยนี่คือ2ทีมที่ดีที่สุดของฟุตบอลนักเรียนขาสั้นฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา7 HD แชมป์ครับ2025ครับหมอนทองกับโรงเรียนอบจ.ชัยนาทครับ
แล้วดูเกมการแข่งขันครับอบจ.ชัยนาทบุกจากขวาไปซ้ายครับเพื่อเชียร์2ทีมนี้ครับแล้วดูจังหวะบุกของทางอบจ.ชัยนาทครับยังสกัดมาได้ทางหมอนทองวิทยาครับ แล้วบอลมาที่พยัคฆ์ทางเตวรากรสกัดได้ครับบอลมาอยู่ที่ณัฐวุฒิแล้วโดนตัดครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
จังหวะนี้ต้องเป่าหยุดเกมก่อนครับเอาครับใจเย็นๆครับ ผู้ตัดสิน โอ้โหครับ
โอ้โห ต้องใจเย็นทั้งสองทีมครับ
แม่อาจจะด้วยเสียงเร้าด้วยแหละครับโอ้แค่นาทีแรกเท่านั้นครับ ถือว่าเดือดในเกมนะครับคุณผู้ชมชมภาพช้าอีกครั้งครับ จานจังหวะกระชากของหมายเลข13ครับณัฐวุฒิหอมกรุ่นครับผลโทษแบนกลับมา
ทางพยัคฆ์ศรีพนมครับก็บอกว่า ให้ใจเย็นๆทั้งคู่ครับให้อยู่ในเกมครับแล้วรับใบเหลืองไปครับเป็นทางพงศพัฒน์สุขเกษมครับ
แค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับ เกมดุเดือดของเกมครับแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกเหนือจากนั้นนะครับเป็นการฟาวล์ของผู้เล่นชัยนาทหมายเลข7พงศพัฒน์สุขเกษมครับเป็นใบเหลืองแรกครับผู้รักษาประตูของอบจ.ชัยนาทครับสั่งกำแพงณัฐวัฒน์กมลวิบูลย์ครับ กำแพงมันมี2คน ที่บอลเป็น ณัฐวุฒิหอมกรุ่นครับเป็นฟรีคิกของ เซลติกแห่งบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับ หมอนทองลองซัดเข้ามาในนอกแล้วเช็คเข้าไปแล้วครับ1-0ครับ หมอนทองวิทยาครับ วัยรุ่นเซลติกบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรายิงขึ้นนำนาทีที่3 1-0ครับ
จากลูกยิงฟรีคิกของทางอัคนีภูสุดสูงครับ แล้วทาง มีผู้เล่นของทาง นี่ครับหมอนทองไปทำให้เสียจังหวะครับทางวรากรครับนันทวัฒน์เลยเสียจังหวะเซฟไม่ได้ ทางหมอนทองวิทยาขึ้นนำ1-0ครับ
คือเกมเนี่ยเหมือนผู้รักษาประตูเนี่ยไปโดนบังนะครับจากทางวรากรช่างเขียนดีครับสตาร์ของทีมครับแล้วปั่นเข้าไปเลยครับเอาครับ โอ้ความมันเกิดขึ้นแล้วครับที่สนามศุภชลาศัยชมกันต่อครับคุณผู้ชมไวเหลือเกินครับ2 นาทีเสร็จขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหมอนทองก็ตัดได้ครับอบจ.ชัยนาทซัดลูกนี้หวดกันอยู่ที่ ลองดาวซันโวในทัวร์นาเมนต์นี้อยู่นะครับผู้รักษาประตูครับสั่งแล้วณภัทรทัศวัยครับ อย่างไรครับอบจ.ชัยนาท พยัคฆ์ ศรีพนมครับ จะให้คำตอบฟรีคิกลูกนี้
ตัวความหวังของทีมครับ ยิงมาลูกนี้ออกข้างครับ
จังหวะแรกของอบจ.ชัยนาทครับได้ทักทายจากลูกฟรีคิกของพยัคฆ์ศรีพนมครับปั่นลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบ เริ่มเกมมา ตามหลังแล้วนะครับ รองแชมป์เก่าเมื่อปี 2023 ครับพวกเขา เล่นที่สนามนี้นะครับแพ้ให้กับกันทรมจากศรีสะเกษไป0-2ครับในวันนั้น วันนี้พวกเขากลับมาอีกแล้วครับฟรีคิกของอบจ.ชัยนาท2คน กำแพงนะครับ คราวนี้จะเป็น อดิเทพ สมชื่อครับจะซัดยัดเข้ามาในกรอบของโดยเช็คนี้ครับโขกมาได้ติดบล็อกของผู้เล่นหมอนทองครับแล้วเคลียร์มา ชิงจังหวะตรงกลางสนาม ยัดเข้าไปทีนอกกรอบเก็บได้ครับหมอนทอง หัวขึ้นมาขนาดเส้นขึ้นมา ยาวหน้ากรอบ เข้ามาไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องขออภัยในความสะดวกแต่ว่าทางผู้จัดการแข่งขันทำให้สุดความสามารถทำอย่างเต็มที่จริงๆแล้วนะครับ
เป็นอีกจังหวะหนึ่งครับที่นันทวัฒน์ครับเปิดฟรีคิกยาวครับธีรเทพพยายามจะมงเช็ดครับ คราวนี้นี่บางเฉียบครับ
ทัศวรรยและตัดกลับมาเอาแล้วครับชัยนาทขึ้นมาจังหวะนี้มาแล้วครับเป็นเขื่อนเจ้าพระยาแตกเลยแล้วลองเข้าขวาแล้วตัดเข้ามาที่เสาสองแล้วไขว้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ไม่มีคนเติมขึ้นมาที่เสาสองครับผู้ชมครับ ดูเท้าซ้ายครับ ของปราณชนกครับ เพื่อนของวรากรเมื่อ5 ปีที่แล้ว
โอ้โห ออกไปนิดเดียวครับปราชนกครับเพื่อนเคลียร์เปลี่ยนจุดมาให้ครับแล้วปั่นด้วยซ้ายครับดูจังหวะเคลียร์เปลี่ยนจุดครับแล้วปั่น นิดเดียวครับ นิดจริงๆครับร้องโอ้โหเลยครับ
แล้วมุมการถ่ายทอดสดเนี่ยว่าใครเข้าก็ว่าเห็นแหละฮะ
ใครเห็นก็ว่าเข้าครับ
สักครู่นี้แต่ว่าไม่เข้าครับชมกันต่อครับขึ้นมา กดดันนะครับหยอดเข้าไป เรียนในกรอบเขตโทษครับเก็บบอลได้ พิงอยู่จังหวะนี้โดนแซะล้มผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อแล้วพลิกได้ครับเอาครับถึงเส้นหลังแล้วจะแตะลอดขาไม่ได้เหมือนกันครับมาแล้วครับวรกร1 2 3 4และไม่ผ่านเหมือนกันพายัคฆ์ศรีพนมพายัคฆ์เรียกเขากลับแล้วโดนผลักลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกฟรีคิกครับเป็นการทำฟาวล์ครับและรับใบเหลืองไปเลยครับว
โอ้
รากรช่างเขียนดีครับ
จังหวะนี้ครับตามความเร็วของทางพยัคฆ์ไม่ทันครับต้องผลักเลยครับวรากรช่างเขียนดีครับ
โอ้แล้วชัดเจน
และรับใบเหลืองไปด้วยครับ
จังหวะนี้ต้องทำเลยนะฮะ แล้วไม่ยิงเหมือนกันครับหลอกแล้วซัดลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ ได้ลุ้นเลยครับ ชัยนาท
เป็นอีกหนึ่งครั้งครับลูกฟรีคิกของทางปราณชนกครับ ปั่นลูกนี้ครับ ยังข้ามคานครับ เรด้ายังไม่เข้ากรอบครับปราณชนก
ณัฐวุฒิหอมกลุ่นก็สกัดออกไปได้
จังหวะฟรีคิกเมื่อกี้น่าจะลืม Discord คุยกันครับ ก็เลยผิดจังหวะไปหน่อยครับแต่ยังได้เตะมุมครับพยัคฆ์เล่นเตะมุมสั้นครับ มาทาง โอ้โหแล้วเปิดมาจังหวะนี้ยังมงสกัดได้แล้วสวนกลับครับวรากรจากกระชากครับแต่สกัดได้ครับปานชนก แล้วจังหวะสุดท้ายนันทวัฒน์เคลียร์ทิ้งไปเลยครับโอ้โหเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับไม่ให้เธอไปครับ
โอ้โหลูกนี้บอกเลยครับไม่ให้เธอไป ดูอีกทีครับ นี่ครับ ทั้งตัวและหัวใจครับเพื่อนเพื่อนเอ๋ยอย่าเพิ่งไปแล้วจบครึ่งแรกเลยครับโอ้ความแตกต่างในครึ่งเวลาแรกครับ เป็นเซลติกบางน้ำเปรี้ยวครับฉะเชิงเทราครับหมอนทองวิทยาครับออกนำนกใหญ่พิฆาตจูเนียร์อยู่1-0ครับจากการ ยิงในช่วงเริ่มเกมเลยครับในนาทีที่2เท่านั้นเองครับ
5 4 3 2 1 Let's go!
เอาละครับกลับมาชมกันต่อครับที่สนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศครับของฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา7 HD แชมป์ครับ2025ครับ หมอนทองวิทยาครับออกนำโรงเรียนอบจ.ชัยนาทอยู่1-0ในครึ่งเวลาแรกครับ
ต้องดูครับว่าทางอบจ.ชัยนาทจะแก้เกมยังไงครับแล้วเปิดเกมบุกทันทีครับ ทางพงศพักครับเปิดจังหวะนี้โดนบล็อกของทางผู้เล่นหมอนทองวิทยาครับ
คืนกันมาใหม่ชัยนาทเอาน้องกอบพยัคฆ์ขอบอลวิ่งเร็วกันแล้วคราวนี้ครับสับตรงนี้ยังติดแซงประตูรับสับอีกทีหรือเปล่า พงศพัฒน์ ในกรอบสับตรงนี้แล้วโอ้โห ไม่ได้ครับเฉียดเสาออกไปครับ
ลูกยิงของทางฉันทวัฒน์กัตติบครับไปดูก่อนจังหวะแรกครับไปติดเซฟของทางนภัสครับแล้วทางพงศพัฒน์เก็บได้ให้ฉันทวัฒน์อีกทียิงจะยัดเสาแรกแต่ว่าออกเสาไปครับ
อ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมนะครับ รักกันนานๆนะครับ บอล7สีเนี่ยหรือว่าบอล7 HD ของเราเนี่ย ถือว่าเป็น festival ไปแล้วครับทุกๆปีเรามาเจอกันครับแต่จังหวะนี้ยัดเข้ามาแล้วเข้าไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยโกล สุดท้าย
เรียบร้อยครับธีรเทพทองคำครับ จังหวะแตะเปลี่ยนทางครับให้อบจ.ชัยนาทตามตีเสมอเป็น1-1ครับ โอ้โหจังหวะนี้ดูฉันทวัฒน์กระติบครับพลิกมาแล้วยิง ธีรเทพเคลียร์เปลี่ยนจุดเปลี่ยนทางครับเข้าประตูไปเลยครับเสมอ1-1ครับ โอ้โห ได้ประตูที่รอคอยครับอบจ.ชัยนาท
ความพยายามไม่เคย ใจร้ายกับใครครับแล้วก็นี่ครับความพยายามไม่เคยใจร้ายกับอบจ.ชัยนาทครับ
ถึงทางธีรเทพครับมาที่พยัคฆ์หลอกวรากรหลงไปเลยครับแล้วพยายามหาเพื่อนด้านในกรอบฉันทวัฒน์เก็บได้ครับพยายามจะพลิกอยู่จังหวะนี้คืนมาที่พยัคฆ์มองเพื่อนในกรอบแล้วเปิดจังหวะนี้ยังมงเคลียร์มาได้ครับทางอัคนีแล้วเปิดยัดไปอีกทีครับมาที่ธีรเทพมองหาเพื่อนมาปราชนกจังหวะนี้ โอ้ ชนเสาครับยังไม่ได้ประตูที่2ครับอบจ.ชัยนาท
ครับ
แล้วยังแยกกันอยู่ระหว่าง สุทธิพงศ์กับทางฉันทวัฒน์ครับโอ้โหไม่ได้ครับ
สุด สุดสุดจริงๆครับสักครู่นี้ว่าคุณผู้ชมนี่กระโดดหยองเลยครับดูอีกทีครับเกิดอะไรขึ้นจากเหตุการณ์นี้ประมวลให้ชมครับ โอ้จังหวะการเข้าทำของอบจ.ชัยนาทครับแล้วเคลียร์ได้ออกมาของนพดลเรียบร้อยครับนี่ครับแล้วจิ้มหัวเกือบนี้แล้วไปชนเสาครับแม่
นี่จังหวะที่หมวกเกือกมาทางนพดลครับที่จะเคลียร์บอลเนี่ย ไม่โดนบอลนะครับ เป็นจังหวะที่ปราณชนกเนี่ยจิ้มหัวเกือกไปแล้วครับดูว่าผู้ตัดสินว่ายังไงยังไม่ให้ครับ
ครับ ไม่ให้ครับยังไม่ได้เหมือนกันครับเอาครับ
เกมอ่ะมันเดือดได้นะครับ
ใช่ครับเดือดแต่ในเกมนะครับ
แต่อย่านอกเกมใส่กันอย่า trash talk ใส่กันนะครับ
ที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่มีนอกเกมนะครับคือเดือดเดือดอยู่ในเกมอาจจะมีการปะทะแล้วก็มีอธิบายเรื่องของคำพูดแต่ว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้อยู่นอกเกมนะครับเอาครับชมกันต่อ วิทยา วรากร หัวย้อยเปิดไปที่เสาสองเช็คเข้ามาลูกนี้ละไม่ได้ครับเหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้าโอ้โห
จังหวะเปิดไปเสาสองครับของทางณัฐวุฒิหอมกลุ่นครับ
แล้วพลขับนึกว่าเข้าครับเมื่อสักครู่นี้
อาจารย์สกลกุมหัวครับ
ครับ
แล้วดูครับอบจ.ชัยนาทครองเกมบุกต่อครับ พยายามจะเลี้ยงสาแล้วมาที่พยัคฆ์ครับพยัคฆ์จ่ายให้เพื่อนมาที่ธีรเทพยิงลูกนี้ติดบล็อกของทางนภัสครับยังได้ต่อครับอบจ.ชัยนาทอยู่ที่ปราชนก
เอ้า ครับ
มาที่พยัคฆ์หาเพื่อนอยู่จ่ายยัดเข้ากลางมาที่ฉันทวัฒน์พลิกแล้วยิงเลยเรียบร้อยครับอบจ.
เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
ชัยนาทครับ
โอ้โห
ขึ้นนำ2-1ครับจากทางฉันทวัฒน์กาติกครับ
ชัยนาทแซงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับจากการพาบอลขึ้นมาทำอีกทีครับทำชิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ และพยายามถ่ายบอลกันไปมาครับ แล้วตัดเข้ามาดูอีกทีครับบอลสารตั้งต้นมาจากพยัคฆ์ศรีเมืองดมแล้วจ่ายมาลูกนี้หมุนหนึ่งทีแล้วยิงเลยครับยิงเองครับไม่ต้องสนใจครับฉัน ธวัฒน์กาติบครับ
โอ้โห
แซงแล้วครับ
ดูครับ
2-1อบจ.ชัยนาทขึ้นนำหมอนทอง
ธีรเทพเอาบอลลงจังหวะนี้ดึงบอลไว้อยู่เจอกับสุทธิพงศ์มาให้ฉันทวัฒน์แล้วโดนสกัดได้ครับ ทางสุทธิพงศ์บอกว่าโดนบอลครับแต่ผู้ตัดสินว่าอย่างไงครับ
ล่วงไปแล้วครับคนโดนขึ้นนำครับ นี่ครับกุมไปที่ข้อเท้า อ้าวแล้ว มีใบเหลืองอ้าวมีใบแดงครับ มีใบแดงครับ
แต่อันนี้คือข้างสนามนะครับโดนเปลี่ยนตัวไปแล้วครับพงศพักครับ
ครับ ครับ คือพงศพัฒน์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในเกมนะณเวลานี้นะครับเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเป็นผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วนะครับ ครับแล้วก็โดน ใบเหลืองที่2ก็คือใบแดงครับคือก่อนเกมเนี่ยโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยในเกมโดนใบเหลือง
ใช่ครับแล้วเมื่อกี้น่าจะไม่พอใจครับ
แล้วถูก ครับ
ที่ไม่พอใจกับคำตัดสินของทาง
ครับ
ผู้ตัดสินครับแล้วน่าจะไปพูดอะไรสักอย่างครับ
ครับ นี่ครับดูจังหวะเอาทีละสเต็ปครับทีละร้อยเรื่องราวทีมงานช่อง7ของเรานี่ก่อนครับจังหวะเข้าสกัดของอัคนีไปสกัดทางด้านฉันทวัฒน์นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับคือ เรียนคุณผู้ชมว่าใบแดงนี่ไม่ได้เหลือผู้เล่นน้อยกว่านะครับเป็นผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วโดนใบแดงนะครับแบบนั้นแหละครับ ความละเอียดไม่มากพอนะครับ ชมอีกครั้งหนึ่งครับหมอนทองพลิกได้ไหม ได้ไหมกลับไปให้เพื่อนครับ แต่มาตรงกลางอ้าวครับได้ แล้วรอเพื่อนทักเข้ามาตรงกลางยังได้ครับเป็นลูกเตะมุมของหมอนทองสกัดไปได้ครับพยัคฆ์ศรีพนม
โอ้โดดเด่นมากๆครับวันนี้ครับพยัคฆ์ศรีพนมครับจังหวะเล่นเกมรับก็ไม่เป็นรองใครครับ
ครับ เนี่ยครับ นี่ครับบอลนอกบอลต่างประเทศก็ไม่มีใกล้ชิดแบบนี้ครับโอ้แบบไหนครับมีที่นี่เลยครับช่อง7 HD แล้วสักขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับแถว2แล้วยังซักลูกนี้ครับไม่ได้ครับ แจกกรีดหนึ่งให้กับกองเชียร์สักหน่อยครับ ปาฏิหาริย์มีหรือเปล่าครับชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายก๊อกสุดท้ายครับ โอ้โหครับมาครับก๊อกสุดท้ายของหมอนทองมีตัวใสหมดเปิดวาล์วออโต้ลูปมาแล้วครับ ตอกส้นตัวนี้ออกไปอีกครับเตะมุมเป็นช่วงเวลาที่ได้เปรียบการครอบครองสุดท้ายของหมอนทองวิทยาครับมาแล้ว วิทยาหัวหยอยมาตรงกลางแล้วกดพอไปซาเลยซาเลยซาเลยไม่ได้เหนียวเหนียวแบบนี้ของพระอะไรอ่างทองทั้งคอแต่แกเป็นคนชัยนะโอ้
ดูจังหวะนี้ครับณัฐวุฒิฮาฟวอลเล่ครับแล้วบอลไปติดบล็อก มีผู้เล่น3ผู้เล่นของทางชัยนาทนะครับปราณชนก
โอ้โหครับ
ทางชนะสิทธิ์ นี่ครับ
คือก็ยิงไม่เต็มเท้าด้วยเลยครับนี่ถ้ายิงเต็มเท้าเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาน่าจะแตกแล้วครับแต่เมื่อสักครู่นี้มันโดนไม่เต็มครับคุณผู้ชมอ้าวยังไม่หมดมาอีกชุดหนึ่ง หมอนทองยังไงไม่ใช่ทุเรียนแต่ยายเอาทองไปซ่อนไว้ในหมอนประวัติเขาบอกไว้แบบนี้อ้าวอีกชุดหนึ่งครับหมอนทอง มา โอ้ นี่ครับยังไม่หมดครับเป็นช่วงเวลาต่อเนื่องฮะ
นพดล
นพดลสัตว์ตรงนี้โอ้
ข้ามคานไปครับนพดลเรียบร้อยครับ แต่ไม่สนใจครับเล่นแล้วครับ
สัตว์ยาวขึ้นมาแล้ว
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เรียบร้อยครับ แชมป์ปี 2025 เป็นของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทตัวแทนจากจังหวัดชัยนาท
พวกเขา ลบฝันร้ายจากปี 2023 ครับวันนี้เขาทำสำเร็จครับ
ครับ
คว้าแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จครับ
ครับ วันนี้ไม่มีฝนครับฝนไม่ตก เพราะฝนไม่ตกพวกเขาก็คว้าแชมป์สิครับพวกเขาใครเคยสบประมาทว่าพวกเขาแพ้ฝนวันนี้ไม่มีฝนพวกเขาคว้าแชมป์ได้ครับ อบจ.ชัยนาทคว้าแชมป์ไปครองครับพวกเขาทำได้นะครับพวกเขาคือเป็นทีมที่อกหักมาจากปี
และ โอ้
2023 ครับโรงเรียนอบจ.ชัยนาทครับตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทวัยรุ่นเชิงเขาพลองครับวิ่งเขาพลองกันทุกวันครับฟิตจริงๆครับโอ้โหความรู้ดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมเลิศกิจกรรมเป็นผู้นำเทคโนโลยีลูกศิษย์ของผอ.อภิรักษ์อุ่นใจครับคว้าแชมป์ไปแล้วครับ
Man of the Match ครับกับการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศครับ เป็นทางด้าน ฉันทวัฒน์กาติบครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท และต้องขอบคุณครับคุณสุทนวิชัยรัตน์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรการพลักษาและการกีฬากรมพลักษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ กับทางด้านฉันทวัฒน์กาติบครับขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยครับ และนี่คือที่สุดของฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7HD แชมป์คัพ 2025 นี่คือแชมป์ประวัติศาสตร์ของชาวชัยนาทโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท ขอเสียงดังๆให้กับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทแชมป์ในปี 2025 ต้องบอกว่านี่คือความสำเร็จของน้องๆครับแม้จะผิดหวังในปี 2023 ครับและพวกเขากลับมาครับโอ้โห แบกโค้ชอ้อนแล้วเอ๊